สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า พี่น้องคะ พี่น้องเคยมีประสบการณ์เรียนรู้บทเรียนที่บอกว่าผลที่จะตามมาหากเราไม่เชื่อฟังคำเตือนไหมคะ เราอาจจะ เตือนใครหรือเราถูกเตือนนะคะ แต่เราไม่สนใจคำเตือนนั้น สุดท้ายเราก็ประสบความทุกข์ยาก และเราก็จะพูดว่า เอ้ย รู้งี้ เชื่อฟังคำเตือนนั้นก็ดี แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือหากเราไม่มีโอกาสชีวิตรอดที่จะพูดคำว่ารู้งี้นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องน่าสลดใจ เนื่องจากพระเมตตาคุณของพระเจ้า นั้นอาจจะหลุดผ่านไปแล้วนะคะ เราจึงยัง ต้องเรียนรู้นะคะ แต่ถ้าพระเจ้าช่วยเรานั่นคือพระคุณของพระเจ้า จากบทเรียนจากความผิดพลาดที่เราเคยผ่านมา เรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีลักษณะประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีหัวข้อว่าฟังคำเตือนเพื่อรักษาชีวิต เรื่องราวนี้อยู่ในกิจการอัครทูตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ เจ็ดถึงสิบสี่ สิบแปดถึงยี่สิบหก นะคะ กิจการอัครทูตบทที่ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดถึงสิบสี่ สิบแปดถึงยี่สิบหก นะคะ หากพี่น้องมีเวลานะคะ อยากจะหนุนใจให้อ่านทั้งบทเลยนะคะ เป็นเรื่องราวที่เห็นถึงการช่วยกู้ให้รอดของพระเจ้าต่อผู้รับใช้ของพระองค์นะคะ สถานการณ์นี้นะคะ มีเรื่องราวดังต่อไปนี้นะคะ คือเราแล่นไปช้าๆหลายวัน และได้มาถึงเมืองคนีดัสอย่างยากเย็น เมื่อแล่นทวนลมต่อไปไม่ไหว เราจึงแล่นไปทางด้านปลอดลมของเกาะครีต ตรงเมืองสันโมเล เมื่อเรือแล่นเลียบฝั่งเกาะนั้นอย่างยากเย็น เราจึงมายังตำบลหนึ่งชื่อว่าท่างาม เมืองลาเซียอยู่ใกล้ที่นั่น ครั้นเสียเวลาไปมากแล้ว และการที่จะเดินเรือก็มีอันตราย เพราะเทศกาลอดอาหารผ่านไปแล้ว เปาโลจึงเตือนสติเขาทั้งหลายว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเห็นว่า ซึ่งเราจะแล่นไปคราวนี้จะมีอันตรายและเสียหายมาก มิได้ มิใช่แต่ของบรรทุกกับเรือกำปั่นเท่านั้น แต่ชีวิตของเราทั้งหลายด้วย แต่นายร้อยเชื่อกำกัปตันและเจ้าของกำปั่นมากกว่าเชื่อคำที่เปาโลกล่าวนั้น และเพราะว่าท่างามนั้นไม่เหมาะพอที่จะจอดในฤดูหนาว คนส่วนมากจึงตกลงให้ออกทะเลไปจากที่นั่น เพื่อถ้าเป็นได้ก็จะได้ไปถึงเมืองฟีนิกซ์ แล้วจะจอดอยู่ที่นั่นตลอดฤดูหนาว เมืองฟีนิกซ์อันเป็นท่าเรือแห่งเกาะครีต สำหรับชาวสำหรับจอดกำบังลมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและกับเฉียงใต้ เมื่อลมทิศใต้พัดมาเบาๆ เขาก็คิดว่าสมความปรารถนาแล้ว จึงถอนสมอ แล่นเลียบฝั่งไปตามเกาะครีต แต่แล่นไปไม่ช้า เรือกำปั่นก็ถูกลมพายุกล้า ที่เขาเรียกว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกวาดจากแผ่นดิน ครั้นรุ่งขึ้นเขาก็เริ่มขนของบรรทุกทิ้งเสีย เพราะถูกพายุใหญ่ พอถึงวันที่สามเขาก็ทิ้งเครื่องใช้ในเรือกำปั่นออกเสียด้วยมือของเขาเอง และเมื่อไม่เห็นดวงอาทิตย์หรือดวงดาวตั้งหลายวันแล้ว และยังถูกพายุใหญ่อยู่ ความหวังที่เราทั้งหลายจะรอดนั้นก็ล้มล้มละลายไป ครั้นเขาได้อดอาหารมานานแล้ว เปาโลจึงมายืนอยู่ในหมู่เขากล่าวว่าดูก่อน ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายควรได้ฟังข้าพเจ้า และไม่ควรออกจากเกาะครีตเลย จะได้พ้นจากอันตรายนี้และไม่เสียสิ่งของ บัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลายให้ทำใจดีๆไว้ ด้วยว่าในพวกท่านจะไม่มีผู้ใดเสียชีวิต จะเสียก็แต่เรือเท่านั้น เพราะว่าเมื่อคืนนั้น เองทูตองค์หนึ่งของพระเจ้า ผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติได้มายืนอยู่ใกล้ข้าพเจ้า ทูตนั้นกล่าวว่าเปาโลเอ๋ยอย่ากลัวเลย เจ้าจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่า ส่วนคนทั้งปวงที่อยู่ในเรือกับเจ้านั้นดูเถิด พระเจ้าจะทรงโปรดให้รอดตาย เพราะอำนวยตามคำเจ้า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจงทำใจดีๆไว้ เพราะข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าว่าการจะเป็นไปเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงกล่าวแก่ข้าพเจ้านั้น แต่ว่าเราจะต้องเกยเกาะแห่งหนึ่ง พระคำที่อ่านไปนะคะ เป็นสถานการณ์ที่เปาโลกำลังถูกทหารโรมควบคุมตัวเพื่อไปพบกับจักรพรรดิซีซ่า กษัตริย์ของประเทศโรม เพื่อกล่าวแก้คดีที่ถูกพวกยิวฟ้องนะคะ เปาโลก็มีโอกาสแก้คดีอยู่แบบนี้เรื่อยๆจนจะไปถึงโรมนะคะ นี่เป็นเส้นทางการเดินทางที่ยากลำบากมากเลย พระเจ้านั้นหมายให้ท่านมีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐให้กับจักรพรรดิโรมด้วยนะคะ ดังนั้นเหตุการณ์พายุโหมกระหน่ำนี้เนี่ยจะไม่มีทางเลยที่จะทำลายชีวิตของเปาโลหรือแผนการของพระเจ้าได้ ขณะที่เปาโลกำลังโดยสารเรืออเล็กซานเดรียที่ลอยลำอยู่บนทะเลอาเดรีย เมื่อมาถึงเกาะครีตนะคะ ท่านก็พยายามที่จะแจ้งให้กับกัปตันเรือและนายร้อยรวมไปถึงกำปั่นเรือนะคะ เจ้าของเรือเนี่ยบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่อันตรายมากนะ เราเนี่ยไม่ควรที่จะเดินทางต่อไปเลยนะคะ แต่ถ้าหากเดินทางต่อไปยังดื้อรั้นต่อไปนะ เราจะสูญเสียทรัพย์สินของเราบนเรือ และ ถึงหนักขนาดว่าเราจะสูญเสียชีวิตด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่มีใครเลยที่ฟังคำเตือนของเปาโลในเรื่องนี้ ในขณะที่คลื่นลมพัดกระหน่ำแรงในความมืดนะคะ ผู้โดยสารอื่นๆก็ต่างก็ท้อแท้ใจแล้วก็หมดหวังก็คิดว่าจะตายแล้วล่ะนะ มีเพียงเปาโลเท่านั้นเองนะคะ มีเปาโลเท่านั้นคนนี้เท่านั้นที่มีพระเจ้าเนี่ย เขาก็ยังรอคอยพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน และท่านก็อธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างขมักเขม้นนะคะ จนกระทั่งคืนวันหนึ่งพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเปาโลนะคะ ผ่านทางทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าก็นำข่าวสารนั้นน่ะมาบอกเปาโล ด้วยความท้อแท้ใจของคนบนเรือนะคะ ท่านก็ฉวยโอกาสด้วยความกล้าหาญ ก็ได้บอกนะข่าวดีนั้นนะคะให้กับเพื่อนร่วมเดินทางกับเขาไปด้วย ก็บอกว่าอย่าขาดความเชื่อนะคะ เอ่อ ขอให้เราเนี่ยนะ เอ่อ เชื่อฟังสิ่งที่ทูตบอกนะ นี่คือสิ่งที่ทูตบอก จะไม่มีใครตายเลยนะคะ เปาโลน่ะไม่เพียงแค่อธิษฐานเผื่อชีวิตของตัวเองเท่านั้น ท่านยังอธิษฐานเพื่อสหายร่วมทางที่เป็น เอ่อ คนที่เป็นคนคุกนะคะ ที่ถูกควบคุมตัวมา และท่านยังอธิษฐานเผื่อกัปตันเรือที่จองหอง เจ้าของเรือที่โลภมากนะคะ กะลาสีเรือที่ดื้อรั้น เพราะว่าหาช่องทางที่จะหนีออกจากเรือลำใหญ่นะคะ อยู่ในข้อที่ สามสิบ นะ แล้วก็ยังอธิษฐานเผื่อทหารโหดร้ายทุกคนด้วย ทหารเหล่านี้เนี่ยหวังจะฆ่านักโทษทุกคนเสีย เพราะว่ากลัวว่าจะว่ายน้ำหนีไปหลังจากที่เรือแตกนะคะ อยู่ในข้อที่ สี่สิบสาม แต่ด้วยพระคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าก็ช่วยเหลือชีวิตของเปาโลไว้ได้นะ แต่มากไปกว่านั้นนะคะ พระเจ้าเนี่ยได้รักษาชีวิตของคนเหล่านี้ที่อยู่บนเรือลำเดียวกับเปาโลเนี่ยทุกคนเลย ไม่เหลือเลยสักคนเดียวนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นแก่เปาโล พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเปาโลค่ะ และพระเจ้านะคะ ที่สถิตอยู่กับเปาโลเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์ที่มีชีวิตอยู่จริง ดังนั้นพระเจ้าองค์นี้ที่อยู่กับเปาโลเป็นพระเจ้าเดียวกันกับที่อยู่กับพวกเรา ดังนั้นให้เรามั่นใจในพระเจ้าองค์นี้นะคะ พี่น้องคะ พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา พระเจ้าจะอวยพรผ่านเราเนี่ยไปถึงคนอื่น ขอให้เราเนี่ยยืนหยัดทำงานของพระเจ้า มั่นคงในความเชื่อและประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าต่อไป อย่างที่สอง พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราแน่นอน แม้ว่าหัวข้อเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นการอธิษฐานเผื่อคนอื่นนะคะ พระเจ้าจะตอบแน่ๆ เพราะว่าพระเจ้ารักเราและพระเจ้าเห็นแก่เรา อย่างที่สาม ขอให้เราไวต่อคำเตือนที่มาถึงเรานะคะ อย่าลืมว่าพระเจ้าเนี่ยไม่เพียงแค่ ตรัสเตือนผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์นะคะ พระเจ้ายังใช้พี่น้องคริสตจักร ใช้ผู้รับใช้ ใช้ผู้นำมัคคนายกทุกท่านเนี่ยมาเตือนเราด้วย เพื่อจะรักษาชีวิตเราไว้หากเราเชื่อฟังคำเตือนเหล่านั้นนะคะ ส่วนตัวกาญจนาก็มีประสบการณ์ในวัยเด็กนะคะที่ ไม่ฟังคำเตือนของผู้ใหญ่นะ เวลานั้นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็อยู่ในช่วงของวัยประถมศึกษา กาญจนาก็ขี่จักรยานนะคะ อยู่หน้าบ้าน เราอ่ะเป็นเด็กประถมนะคะ ประมาณ แปดเก้าขวบ สิบขวบนะคะ แต่ว่าเราอ่ะไปเอาจักรยานของเด็กอนุบาลนะคะ ที่มันเป็นจักรยานสามล้อเตี้ยๆนะ มาขี่นะคะ ทำไมขี่อ่ะ เพราะว่าตั้งใจจะโชว์นะคะ จะอวด จะยืนยันว่าเนี่ย แม้ว่าเราจะอยู่ประถมแล้วแต่ยังขี่จักรยานคนเด็กอนุบาลได้นะคะ ด้วยความคึกนะคะ เราก็ไม่ฟังคำเตือน ผู้ใหญ่ก็บอกว่าระวังนะ อย่าออกไปทางถนนใหญ่นะ ถ้าจะขี่ก็ขี่ตรงใกล้ๆริมถนน ริมบ้าน หน้าบ้านเราตรงเนี้ย ที่ชิดขอบถนนนะคะ แต่เวลานั้นด้วยความคึกมากนะคะ ก็ไม่ฟัง แล้วก็ไม่ระวังดูรถด้วย เพราะเวลานั้นน่ะ ในถนนบนถนนน่ะไม่มีรถเลยสักคันนะคะ แต่สิ่งที่เราไม่ระวังก็คือมันมีรถนะคะที่วิ่งออกมาจากซอยข้างๆบ้านกาญจนานะคะ มันก็ชนปึ้งเลยทีเดียว ได้พระคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะ กาญจนาปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไรเลย แค่ตกใจเฉยๆนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะมันนานมาแล้วแต่ก็ยังจำได้ เพราะว่า มันเป็นความทรงจำที่ทำให้เราตกใจและเรากลัว นะคะ แต่พระคุณพระเจ้านั้น ปกป้องชีวิตกาญจนาไว้ จนทุกวันนี้ก็ไม่ลืมพระคุณอันนั้นนะคะ นั่นคือขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย ดังนั้นอยากจะหนุนใจเด็กวัยรุ่นนะคะ ที่ฟังอยู่นะ ก็ขอให้เราเนี่ยระวังคำเตือนนะคะ ของผู้ใหญ่ของครอบครัวของเพื่อนๆที่รักเราเนาะ เพราะว่าคำเตือนเหล่านั้นน่ะล้วนเป็น คำเตือนที่รักษาชีวิตเราปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของเราได้นะคะ เพื่อเราจะได้รับการดูแลปกป้องจากพระเจ้าต่อไปนะคะ ขอให้เราที่จะไวในการฟังนะคะ ช้าในการโกรธ มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งอยู่ในสดุดี เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบห้า บอกว่า เมื่อเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขานะคะ พระเจ้าเนี่ยอยากจะฟังคำอธิษฐานคำพูดคุยของเราต่อพระเจ้า และพระเจ้ายืนยันว่าพระเจ้าจะช่วยเราในยามที่เรายากลำบากนะคะ และพระเจ้าจะ ด้วยการเห็นแก่เรานะ พระเจ้าจะให้เกียรติเรา จะตอบคำอธิษฐานของเรา ดังนั้นอย่าลืมพระสัญญาของพระเจ้าและอย่าลืมเหตุการณ์ประสบการณ์ของเปาโลด้วยนะคะ เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าที่รักขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงใช้บทเรียนประสบการณ์ของผู้รับใช้ของพระองค์มาตักเตือนชีวิตของเรา ให้เราจะใกล้ชิดกับพระเจ้ามั่นคง ในความเชื่อแล้วก็วางใจอธิษฐานฝากมอบ ทุกๆปัญหาของเรา ให้พระเจ้าดูแล และขอให้เราไวในการฟังคำเตือน แล้วก็ไวในการกลับตัวกลับใจ เพื่อเราจะปลอดภัย เพื่อเราจะได้รับการปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ฝากผู้สูงวัยผู้ใหญ่ทุกคน และรวมไปถึงเด็กๆที่ไปโรงเรียน ขอพระเจ้าปกป้องให้ปลอดภัย เราอย่าได้ลืมที่จะทำพันธกิจของพระเจ้าในวันนี้ ทำความดีสำแดงความรักให้กับคนที่เราได้ฉวยโอกาสทำ เพื่อเราจะเป็นพระพร แก่คนเหล่านั้น ให้พวกเราได้รู้จักพระเจ้าในชีวิตของเรา เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน